Hello 你好 안녕하세요 วันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่องของเล่นกัน ร่วงครับพังหมดแล้วครับของเล่นผมตอนนี้ ตัวนี้ที่เราเปิดมาก็จะเป็นเจ้า dolphin นะครับ ก็เป็นเจ้า ปลานั่นเองครับ ปลาโลมานั่นเองดูนะครับมีสีสันสวยงาม นี่ มีการตกแต่ง ครับ มันก็ต้องใส่หัวเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ด้านล่าง โอ้ยเป็นดนตรีเหมือนดนตรี เพลงจีนเลยนะครับ ดู ดึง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  ตัวนี้ก็เป็นเจ้า ไดโนเสาร์ สายพันธุ์สไบโนซอรัส และนี่ก็คองนะครับ เป็นก็คองที่อยู่ในหนังนะครับ ในหนังเรื่องคิงคองก็มี คิงคองปะทะก็อดซิลล่าก็มีนะครับ และนี่ก็เป็นไดโนเสาร์อีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แบคิโอซอรัส นี่ก็คือเจ้าไอรอนแมน ส่วนตัวนี้ก็คือปูแคบปู โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายฝากเพื่อนกดติดตามไปด้วยนะครับ